ชาติเชื้อไทย เป็นประชา
ว่าตามค่ะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ระดับอำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่งเป็นหลักสูตรสองวัน
ยุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองขอนแก่น
ดูดูเนื้อบนกระดาษ เดี๋ยวจะพาร้องเพลงนี้ พร้อมนะ ร้องให้ฟังก่อน ชื่อเพลง
ก็รักรักเธอคนเดียว จะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยว
ทำอะไรไม่ต้องเวลาขอเสียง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 หน่อยนะแบมือซ้ายออกมา มือขวาตบหนึ่งปรบมือกับเพื่อนต่างสีกันอ่ะปรบมือปรบมือปรบมือ อ่ะปรบมือดังๆห้ามสีซ้ำกัน ไม่มี หมู่แล้ว
โอ้มาเลยจะตีมาเลยจะตีมาเลยจะตี
โอ้มาเลยจะตีมาเลยจะตีแถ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 มาแล้วแถมาแล้วแถมาแล้วแถเสร็จแล้วนั่งลงไปสูงสูงสูง มาลงข้างล่างล่างล่าง แม่ ฝนตกน้ำว่าแม่เดี๋ยวจะหน้าหัวแม่ออกมาร้องแอะแอะ
ฮุบ เฮ้ยกลับบ้าน ในใจคนห่วยนะ นี่นั่งประตูหัวบ้านเราไปไม่เดิน เสร็จแล้วเดิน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 สอนที่ติดน้องสอนที่ติดน้องสอนที่ติดน้องสอนที่ติด บินบินทลาทลาเล่นลมบินลอยบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลอยบินลอยจับมือจับมือจับมือเสร็จแล้วนั่งลงมาเจ้าทลาเล่นลมเรือบิน บินบินทลาทลาเล่นลมมาบินลอยบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลอยแม่ลอย
ไม่ต้องเอามือออกมา แต่ใครเพื่อน จำไว้พร้อมเอาใหม่
เจ้านกน้อยลอยบินสู่ไฟฟ้า เจ้าทลา ที่รู้จัก ท่านที่รักขอรวมใจมัน ขอให้ผูกสัมพันธ์เพื่อรักกันให้นานเธอเธอ ยินดีที่รู้จัก ท่านที่รักขอรวมใจ
เดินทางไป บ้านอื่นไม่ยอมผ่านไป
สวัสดีค่ะ
เพื่อห้ามเลือดยกอวัยวะเราให้ โทรหาใครครับ หกหกเก้า เช่นกัน เคลื่อนย้าย ใครจะมาเป็นคนนอน
ตัวเล็ก
แบบนี้
แบบนี้นะครับ
เราจะใช้ด้วยกันอยู่สองแบบ
สองสาม
จริงต้องผู้ชายอ่ะ
ที่ แบ่งประเภทได้นะคะในการการเมื่อเราเกิดเหตุการณ์สำลักหรือมีอะไรติดติดในคอเรา อันดับแรกที่เราสังเกตเห็นที่สุดนะอุ้งมือ
อุ้งมือ
อุ้งมือ ใช่ ตกหลังโซ่เข้าไป นะคะจนกว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในลำคอออกมา
คือคือถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้สึกตัวแปลว่าเราต้องทำ ซี พี อาร์ แล้วนะคะ ให้เอาสิ่งกีดขวางที่อยู่บริเวณโดยรอบเขาออกนะคะ ถ้าเขาใส่ผูกไทอยู่หรือว่าประมาณ สามสิบ ครั้งนะคะ พร้อมหนึ่งสองสาม อ่าโอเค ให้สังเกตอ่าร่างกายผู้ป่วยนะคะว่าเขามีบาดแผลอะไรบ้าง
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มองกล้องด้วยค่ะหันซ้ายค่ะ